สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาชมพริกกัน พริกดกมากเลย กำลังจะมีดอกเต็มไปหมดเลย กินกับส้มกับแหนมเนาะ อร่อยมากๆ นี่ค่ะ ปลูกไว้ติดกับบ้านเลยนะ เก็บกิน นี่ค่ะ ดกมากเลย ดอกเพียบเลยค่ะทุกคน ดอกเยอะมากเลย อันนี้เป็นก่อนนี่ สองต้นนี่ อันนี้กำลังเริ่มมีดอก กำลังเริ่มมีมดด้วย เห็นมดแวบๆ ต้องเอาอะไรมาฉีด น้ำหมัก เดี๋ยวจะพามาชมต้นนี้ก็งามเหมือนกันค่ะ นี่ อันนี้พริกขาว นี่จะเป็นชั้นๆ แบบนี้ มีหลายชั้นด้วยต้นนี้ นี่ต้นแม่ของเขา สุกหมดแล้วนี่ เอาเมล็ดไปเพาะได้นี่ เพาะไว้เต็มเลยค่ะ เพาะเมล็ด เอาลูกแดงๆ ไปเพาะเนาะ ใครอยากได้พันธุ์นี้ เก็บกินยาวนาน เดี๋ยวจะไปเพาะให้ลูกค้าคนไหนสนใจพริกค่ะ มีติดบ้าน <laughs> มีอะไรพูดอะไร มีติดบ้านไว้ต้นเดียว คุ้มเลยค่ะ ตำน้ำพริกกะปิ ตำส้มตำ เยอะเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บลูกไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นมะระขี้นก ดูมะระกัน มุมขมๆ นี่ มะระขี้นก ผิวเหมือนคางคกเลยเนาะ นี่ลูกหนึ่ง นี่จะอยู่ส่วนทางนี้ค่ะ อยู่ข้างบนก็มี นี่ลูกหนึ่ง นี่ ดกมากเลย กินกับลาบ ส้มตำ ได้หมด เนาะ เห็นไหม ดกดีจริงๆเลย มุมนี้ เขาขึ้นมาเอง เนี่ย ถ้ามีลูกแบบนี้ปล่อยให้เขาแก่ก็ตกลงไป เดี๋ยวก็ขึ้นมาเอง เนี่ย ต้นนี้ไม่ได้ปลูกนะทุกคน ขึ้นมาตรงที่เดิมเลย ขึ้นมา เลื้อยขึ้นมาเอง ดกดีจริงๆเลย อุ้ย ผักอันนี้งามมากเลยเนี่ย ไอ้อะไรนะ คาวทอง คาวทอง พุ่มใหญ่มากเลย เขาบอกว่ากินวันละใบ สองใบ สามใบนี่เป็นยา เนี่ย กินดีมีประโยชน์มากเลยนะคะ คาวทอง คาวทองหรือกาว คาวตองอะไรอย่างเงี้ย ดู อันนี้ชิงไม่ได้เลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่าง หูเสือ รู้สึกจะมีอะไรมาแทะ ผักหูเสือ แหนม แหนม อะไรนะ เนียม เนียมหูเสือ ส่วนนี้ โอ้โห ยางล้อนี่ยกให้เขาเลยแหละ แน่นเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปเพาะอยู่ เห็นลูกค้าบอกอยากได้ เอาไปใส่ถุงไว้ขายเนาะ เยอะมากเลย อันนี้ก็งอกเอง โสมไทยนี่ อุ้ย อันนี้มีดอกแล้ว มะเขือเทศ มะเขือเทศเชอรี่ลูกเล็ก เดี๋ยวเอาดอกเข้าไป เอ้ย ไม่ใช่ เอากิ่งเข้าไปปักชำดีกว่า ปักชำตรงนี้ เดี๋ยวค่อยเอาใส่กระถาง มียอดทั้งนั้นเนี่ย พริก มะเขือ มะเขือ เก็บพริก เดี๋ยวเอาไปเพาะพริกดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูไอ้นี่ทุกคน มะเขือขื่น โอ้โห หนาม หนามแบบ หนามเยอะมากเลย แต่กรอบมากนะเนี่ย พันธุ์นี้ ก็เลยเอาไว้ได้ไม่เยอะนะ เอาไว้สองต้น เอาไว้เยอะไม่ได้ เปลืองเนื้อที่ เข้าใกล้ไม่ได้ ปัก กำลังมีดอกเยอะเลย เดี๋ยวถ้าเป็นลูกเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดู ถ่ายให้เพื่อนๆดู แต่เขากรอบมากเลยนะคะ เนี่ย กินแบบกรอบเลย แต่หนามเยอะมาก หนามเยอะจริงๆเลย เนี่ยค่ะ อันนี้ปักชำจากยอดเนี่ยกำลังมีดอกเยอะมากเลย นี่กำลังมีดอกค่ะ อะไรนะ มะเขือพวง เด็ดจากยอดเนี่ย เด็ดยอดมาปักชำใช้ได้เลยนะคะ นี่มะเขือขื่น มะเขือขื่น โอ้โห ดูยอดใบย่านาง งามมากเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ